อ่างวดที่แล้วนะครับที่หวยออกไปก็คือแปดไม่มีเลยนะครับซึ่ง ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ แปดไม่มีทั้งสามตัวหน้าสามตัวหลัง แล้วก็หกตัวบนแล้วก็อีกสองตัวล่างนะครับ สามตัวหน้าสามตัวหลังนะก็เป็นหกสาอ่ะเดี๋ยวผมจะนับดูว่าเลขทั้งหมดมีกี่ตัว สามตัวหน้าสามตัวหลังสามตัวหน้ามีอยู่สองครั้งก็เป็นหกแล้ว แล้วก็ล่างสามตัวหลังอีกสองก็หกก็เป็นสิบสองตัว สิบสองตัวบวกหกตัวบนเป็นสิบแปดแล้วก็บวกอีกสองตัวล่างยี่สิบตัวทั้งหมดไม่มีเลขแปดเลยครับ ซึ่งก็ถือว่า อย่างที่เขาบอกแปดตรวจจริงๆนั่นแหละเอออันเขาบอกกันนะนะ
อืม หายไปที่
มันแปลว่าอย่างผมก็ว่าเข้าใจคือกันดอกนะครับเนาะเออเขาด่าเต็มหน้า TikTok อยู่นะครับ ก็ก่อนอื่นต้องกราบขอโทษ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ประชาชนที่ติดตามอาจารย์ทั้งติดตามอยู่เก่าแล้วก็อยู่ใหม่อันนี้ต้องกราบขอโทษจริงๆนะครับแล้วก็ เห็นมีกระแสดราม่าว่าทำไมมึงรู้มึงไม่ซื้อเองต้องขอชี้แจงอย่างนี้นะครับ ถ้าทุกคนไม่เคยฟังคลิปเต็มผมไปดูแต่ช่วงที่เขาตัดไปลงอ่ะ ก็จะไม่ได้ยินคือผมจะบอกอยู่เสมอว่า มันเป็นเพียงแนวทางนะครับผมไม่รู้ว่าหวยออกตัวไหนครับถ้าผมรู้ผมจะซื้อเองแล้วเอาเงินมาแจกผมจะขายบ้านขายรถที่ผมมีทรัพย์สิน ที่ผมมีโรงงานที่ผมมีเพื่อไปซื้อหวยแล้วเอาเงินมาแจก แต่เป็นเพราะผมเนี่ยไม่รู้ ว่าหวยออกตัวไหนนะครับผมจะพูดอยู่ตลอดมันมีคอมเมนต์ว่าทำไมคุณไม่บอกว่า มันเป็นแค่แนวทางผมพูดครับกรุณาไปฟังก่อนค่อยมาพูดให้ผมนะครับ ส่วน คนที่บอกว่ามึงรู้มึงรวยไปแล้ว ผมจะพูดอยู่ผมไม่รู้ครับถ้ารู้ผมก็คงรวยเหมือนที่เขาบอกจริงๆฉะนั้นก็ไปดูคลิปเต็มผมด้วยแล้วกันนะครับเนาะ ส่วนเลขเนี่ยเราให้ไปเนี่ยก็เป็นแนวทางนะครับในการประกอบลอตเตอรี่ ซึ่งเราไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันด้วยซ้ำนะครับก็เล่นอย่างมีสติแล้วกันนะครับเนาะมันไม่มีใครรู้หรอกอยากรวยก็ทำงานดีที่สุดนะครับเนาะวันนี้อาจารย์ก็จะจับปิงปองให้ เพราะว่าครั้งที่แล้วจับเล่นๆนะครับได้สามตัวนะครับครั้งนี้ส่วนเลข วันที่สิบหกกุมภาเนี่ยผมจะยังไม่ปล่อย นะครับมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะแยะว่าอาจารย์อย่าเพิ่งปล่อยเลยจริงๆอาจารย์ก็อยากปล่อยเลยแต่ว่า อ่าเพื่อ หลายคนเนี่ยแนะนำมาว่าเอออาจารย์ปล่อยช้าลงบ้างหนึ่งลอตเตอรี่จะได้ราคาถูกลงเพราะว่า ถ้าคือเขาจะไปเอาลอตเตอรี่ก็ประมาณห้าหกวันหลังจากเนี้ยพอเขาออกมาเสร็จอาจารย์ค่อยปล่อยเลขเลขจะไม่แพงอ่าแต่ว่าไอ้ปัญหาเลขอันใต้ดินเนี่ยอันนี้ ผมว่ามันแก้ยากนะครับ <laughs> อันนี้ จะปล่อยวันสุดท้ายก็อั้นเหมือนเดิมแต่ว่าก็ปล่อยช้าลงก็ดีกว่าปล่อยเลยนะครับเดี๋ยวจะได้มีปัญหาผมว่าคนที่มาเม้นด่าผมเนี่ย ผมว่าเปลี่ยนคำด่าเป็นคำแนะนำจะดีที่สุดผมไปอ่านแล้วผมจะได้เอามาคิดทบทวนเอาไปวิเคราะห์นะครับถ้ายิ่งด่ามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นครับถ้าด่าแล้วรวยด่าได้ทุกวันแต่ถ้าด่าแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นชีวิตตัวเองก็ไม่ดีขึ้นชีวิตผมก็ไม่ดีขึ้น ด่าแล้วเราก็รู้สึก ไม่ดีเขาก็รู้สึกไม่ดีสุดท้ายเราก็รับกรรมนะครับเนาะอ่าก็ผมคิดว่าเอาเปลี่ยนมาเป็นคำแนะนำซึ่งผมก็ไม่ได้ไปทำผิดต่อทุกคนผมก็ถือว่าผมเป็นคนคนดีคนหนึ่งที่คอยช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดนะครับไม่เชื่อก็เข้ามาดูเพจจริงก่อนต้องบอกก่อนนะครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันถ้าเห็นอยู่ที่ไหนปลอมนะครับอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพมันหลายครับพี่น้อง อ่าเพจจริงขายปลาแดกครับอืมนะครับเนาะอ่ะก็ระวังกันด้วยนะครับเนาะ อ่ะถ้ามาด่ากันก็ดูด้วยผมก็เป็นคนดีคนหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมที่อุบลปีหกสอง หรือว่าโควิดปีหกสามที่ผมนำรถตู้ไปรับคนที่อยู่ภาคอีสานลงมารักษาที่บ้านหมดเงินไปล้านกว่าบาทนะครับสมัยนั้น นะแล้วก็น้องที่บ้านไฟไหม้นักดับเพลิงที่เสียชีวิตที่บางปาน้องพอสผมกล้าบอกเลยวันนั้นผมฝากพี่หม่ำเป็นตัวแทนมอบเงินหนึ่งแสนบาท ผมยังมีคลิปพี่หม่ำอยู่เลยพี่หม่ำโจ๊กมกเรานี่แหละครับเป็นตัวแทนไปมอบให้วันนั้น นะ ก็หลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าจะน้ำท่วมร้อยเอ็ดปีหกห้าที่อะไรที่สุรินทร์ที่ศรีเกตอะไรเงี้ยผมก็ไปนะครับ ก็ให้มองความดีกันด้วยนะครับแล้วก็ แล้วอย่างที่บอกครับผมก็ไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะมารู้ว่าหวยออกตอนไหนผมก็เป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนะครับส่วนหลายคนทักว่ามันใส่แว่นขัดหลังทำไมเนี่ยก็เป็นการแต่งตัวของผมผมชอบอย่างเงี้ยครับผมเห็นเขาใส่แล้วรอผมก็อยากรอเนาะครับเนาะมันมีไผอยากขี่ไล่หรอกนะแต่เขาใส่แล้วเขาคือผมนี่ก็คือคือลิงไปยังสั่งนะผมก็เลยใส่นะครับเนาะบางคนก็ชอบใส่หมวกบางคนก็ชอบใส่แว่นบางคนก็ไม่ชอบใส่มันก็แล้วอันนี้เป็นการแต่งตัวนะครับเพราะว่าผมก็เป็นธรรมดาส่วนหลายคนถามว่ามันเป็นอาจารย์อะไรเขาถึงเรียกมาอาจารย์มันจบอะไรเอ่อที่เขาเรียกก็คือพวกนักคำนวณหวยเขาจะเรียกว่าอาจารย์ใบหวยประมาณนี้นะครับเนาะผมก็ไม่ได้จบอะไรผมไม่ได้เป็นหมอเป็นด็อกเตอร์นะครับเนาะผมก็อยากเป็นอยู่แต่วาสนาไม่ถึงนะครับ ผมน่าจะจบมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดกับแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> เออกระทรวงเวทมนต์หมดแล้วครับเออ
ค่ะ
อีกน้อยก็จะไปกระทรวงผีบ้าแล้วผมเนี่ยนะครับเริ่มป่วงแล้วคนด่าอะไรผมก็จะเป็นบ้าเด้อเออจะด่าอาจารย์ทั้งหลายพี่น้องเอ้ยนะครับอัน งวดที่มันเข่าก็มีพี่น้องงวดนี่มันหลุดนะครับก็ขอโทษแปดมันมามันแบบแปดตรวจคือเขาว่าล่ะเออคือมันไม่ใช่หลุดงวดนี้งวดแรกนะนี่งวดที่สอง งวดแรกก็คือหนึ่งพฤศจิกาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนั้นก็หลุดแต่เข้ามาก็ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกาเอ้ยหนึ่งกรกฎาคมสิบห้างวดเข้าไปถึงสิบสามเลขมันก็เลยเป็นที่มาของเลขอั้นนะครับก็เพราะว่าเราเสือกเดาแม่นอีกมันก็เลยทำให้เลขอั้นกลัวทั่วบ้านกลัวเมืองนะครับก็ไม่เข้าก็ถือว่าโอเคจะได้ไม่ต้องอั้นกันนะครับจะได้แบบสบายหน่อยเล่นง่ายขึ้นหน่อยต้องขอโทษที่บางครั้งเลขมันอาจจะไม่ตรงเลขฝันเลขทะเบียนรถทุกท่านทำให้ทุกท่านซื้อไม่ได้ก็ ต้องกราบขออภัยนะครับก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนั้นก็ ตั้งใจที่จะช่วยเหลือแต่ว่ากลายเป็นซ้ำเติมเขาอีกก็ขอโทษทุกคนด้วยก็อ่ะเดี๋ยววันนี้จะจับปิงปองให้
จับปิงปองให้นะคะ
ว่าจะได้อะไรเพราะว่าเลข สิบหกกุมภาผมยังตัดสินใจไม่ได้ว่าผมจะเอาเลขวิ่งอะไรแต่เบื้องต้นผมก็ได้จุดธูปปู่ไปแล้วแหละ นะผมก็เห็นแล้วแหละว่าผมจะเลือกเลขอะไร ผมว่าครั้งนี้ทุกคนเดาไม่ถูกนะครับว่าผมจะให้เลขอะไรเพราะว่า ผมจะสับขาหลอกนิดนึงนะครับ อืมหลอกไปหลอกเจ้าของนี่แหละงวดก่อนผมฝันแม่นนะใครว่าผมฝันแม่นเข้าขังแปดไงมาบ่ล่ะ
ใครว่าอาจารย์ฝันแม่น
ขังไว้เลย
ผมมีเลย
คอมเมนต์มา
โอ้ย
ฝันแม่นมาก
แม่นบ่ล่ะคอย เอองวดนี้ก็ฝันแล้วนะพี่น้อง แต่ว่ามันฝันลามกจกกระเปดนิดนึงฝันว่าได้ไป
ค่ะ
จับเต้าผู้สาวนะครับสองเต้าเลยเข้าไปดูเลขใน Google มันมีแปดศูนย์ แปดแปดแปดเจ็ดประมาณนี้นะแปดอีกแล้วพี่น้อง
ฟังดีๆ แปดศูนย์
แปดอีกแล้ว
แปดศูนย์แปดแปดแปดเจ็ด
หลอกร้อนข่อยเดี๋ยวพวกกับฝันข่อยฝันยังสั่นเนาะเนาะเครียดขนาดเครียดนะเนี่ย
จะเป็นเลขเดิมนะคะท่านผู้ชม
รับแค่ชั่วโมงเนี่ยนะฝัน ขนาดเครียดยังไม่ฝันลามกอยู่เทียสิบ่เครียดเนาะน้อยเนาะข่อยก็ได้ยังมีเวลาไปมีความสุขอยู่เนาะ <laughs> ในฝันก็มีความสุขแล้วเนาะ
จับนมแล้ว
เออ จักจับไปเด้อบ่แม่นเมียเจ้าของบ่ <laughs> โอ้ยเนาะนี่ล่ะขนาดเครียดนะครับ
ขนาดเครียดนะคะ
<laughs> ก็ยังมีเวลาไปเรื่องนี้นะสมองมันก็สงสัยมันล้วนแล้วล่ะครับแทนที่มันจะฝันแนวอื่นไปนะครับ อ่ะ
มา
พี่น้องเว้าหลายบ่ได้เมียสิเห็นคลิป เอาเด้อ
ถ้าอยากให้กำลังใจคอมเมนต์มานะคะ
โอ้ ยว่าบ่ายสีคืองามเดี๋ยวผู้ใดออกมานี่
เมื่อวานนี่เด้อาจารย์นั่งล่ำแหมอันแล้วถือเลขพร้อมเด้อันนี้อาจารย์
โอ้โอ้นางรำน้องวิวบ่น้องวิวบ่ ถึงเลขสามโตซะน่ะ
แม่นค่ะ
โอ้ยเอา ที่จับปิงปองก้อนว่า ที่ได้เอาไปประกอบพร้อมมาสิวิ่งตัวใดว่าปูสิให้ตัวใดเด้ออันนี้หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอองวดก้อนน่ะผมขอโชคลาภเนาะผมว่าหนึ่งหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมไม่ไผทักผมเนาะเพราะว่าบ่เนาะมันบ่ถือกเนาะโอ้ยห้าขวดสิ้นผมก็เลยไปเปิดเบิ่งนุ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้ามันออกแปดศูนย์
ย้อนหลัง ครับ
สมพอเนาะมันบ่ถือก
มันไม่ถูก
มันขอผิดปีปีหกเจ็ดได้นี่แหม
อ่า
เอ้า
มาแล้ว
มาแล้วนะคะ
งวดก่อนนะครับตรงๆนะครับเราไม่ได้ดู
อ่ะ
ให้พีดู
เอาทีละลูก
วันนี้เราจะได้ให้ดูเต็มๆ
ตัวแรก
สาม
หืม
ห
หนึ่ง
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 ตัวแรกหนึ่งครับ
แนวทางแนวทาง
ตัวแรก หนึ่งนะฮะ
เลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
ทำไทย
รัฐบาลไทย
ตำไทยเนาะ
ไทยเลยนี่
ตำไทยครับ
หมายแล้ว
ไทยไทย
ตำไทย
นะครับช่อง
หนึ่ง
ตัวเลขหนึ่งครับ
เอา
วางไว้ ตัวแดงๆนะครับ
เดี๋ยวกดก่อน
เอาหล่นแล้วโอ้ย
เฮ้ยหล่นลงมาแล้วอุ้ยหล่นเต็มเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาตัวที่หล่นอาจารย์
เอาลูกเลยเอาเลย
เอาตัวที่หล่นนะครับ
อ่ะมันหล่นมันหล่นครับ
เอาเลยเหรอ
เฮ้ยอยู่ดีๆก็หล่นนะคะท่านผู้ชม
เอาเลยเอาเลย หล่นมาเลย
อยู่อยู่ดี
มุ้ย
เอา
อยู่ดีๆก็ออกมา
สามลูก
สามลูก
เอา
เอา
อ่ะลุ้นอันนี้แหละ
เอานี่แหละเอา
เอาสามกับสามมา
เอา
สามก็สาม
ครับ
แปด
แปด
แปดเอาอีกแล้
แปดอีกแล้ว
ว
อิ๊ว
แปดอีกแล้วปู
แปด
เจ้ากับบ้าคักแล้วแปดนี่เจ้าขังไว้เฮ็ดหยังเจ้าคือว่าขังไงมา
มันจะออกมาจะปล่อยงวดนี้บ่
อุ้ย สี
สีเอาเลขทูบ
โอ้โหหลอกร้อนกว่าแทบปู
อุ้ย อาจารย์
เลขทูบ
เรียก
เลข
ลาวเมื่อ
ทูบเมื่อกี้
ทูบแม่
กี้เลย
เลยพี่อ๋อ มัน
เอาแล้ว
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าไงนะจะเอาตัวนี้
แปดสี่แปดเลขทูปเรา
อันนี้อะไรนี่
เป็นหลักด้วยนะ
อย่าบอกนะ
ศูนย์
ศูนย์
โอ
ศูนย์
้
มาตัวเดียวกันเลย
ศูนย์แปดสี่
โอ้
แปดสี่ศูนย์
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 หลอกร้อนแท้เนาะบานเนี่ย
แปดสี่ศูนย์ครับ
แปดสี่ศูนย์
หากินน้ำปิงปองเลยละคอยปะเนี่ย
แปดสี่ศูนย์
งวดนี้อาจจะมา
แปดสี่ศูนย์
อันหนึ่งไม่เอาเอาออกเลย
ตัวเดิม อันหนึ่งไม่เอาเอาหนึ่ง
ถ้าเอามันก็มาแปดหนึ่งมันชนเลข
เอาอีกแล้วโอ้มาวนตัวเดิมเลย
มันชนเลขแปดหนึ่งแปดสี่แปดศูนย์เราเลย
อื
มันจะออกงวดนี้ไหม
ม
มีมันจะย้อนหลังไหมเนี่ย
อืม
เอาแล้วเอาแล้ว
ตอนนี้คือผมมีปัญหาก็คือว่าเนี่ยถ้าถ้าเอาก็จะเป็นแปดสี่หนึ่งศูนย์เนี่ยมันก็
เกิดอะไรขึ้นนะคะท่านผู้ชม
ครับ
อยู่ในเลขชุดเดิมเลยแปดหนึ่งแปดสี่แปดศูนย์วินกันอยู่นี่เลยนะครับเนาะ
ใช่ครับ
เนี่ย
มันจะย้อนหลังเราหรือเปล่า
แปดสี่หนึ่งศูนย์พี่น้องนี่เนี่ย
อืม
แปดสี่หนึ่ง
แปด
บนท้าย
ศูนย์อะ
สี่หนึ่ง
รูปแม่น้ำแบบ
แปดสี่หนึ่งศูนย์
ศูนย์
แปดสี่หนึ่งศูนย์ผู้ใดเบิ่งไล่
ครับ
ดัน
ถ้า
สดเอาไป
ออกมาสี่ลูกครับ
ตัวเด่นก็จะคงเป็นแปด แปด หนึ่ง แปด สี่ แปดศูนย์เนี่ยมัน
เสียงเราได้นะคะวัน
คืองวดที่ผ่านมา
ก็เป็นเลขชุดที่เราให้ไปเมื่อกี้
นี้เนาะ
ครับผมงวดที่ผ่านมาเลย
เป็นชุด
มาขาดแค่แปดเจ็ดถ้าจกอีกตัว
ล่าสุดนะคะ
ใช่
หนึ่งเลยนะจะได้เจ็ดเนี่ยเอา
หนึ่งก็เป็นเจ็ดค่ะ
เอาอีกแล้ว
อ้าว
โอ้ได้สาม
นั่นฮะ
ได้สามได้สาม
<laughs>
สาม
สาม
อ่าเอาเพราะละมันจีหกตัวได้เขาจีได้แต่ว่า
โอ้โห
มันก็ไปชนกับเลขที่เราจุดลาวพัฒนาอีกนะครับก็งวดนี้
ครับ ใช่
มันมีปัญหาเรื่องการเลือกเลขยากคือกลัวที่สุดก็คือกลัวเลขย้อนหลังเหมือนหนึ่งพฤศจิกาเราให้ศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนั้นไม่มีศูนย์สิบหกพฤศจิกาผมให้ศูนย์อีกมา งวดนี้ผมย่านแปด มันเสียละมันอาจจะมางวดนี้กลัวที่สุดคือแปดย้อนหลัง
ครับ
เลยทำให้ผมสับสนในการเลือกเลขวิ่ง
ค่ะ
เนี่ยยิ่งมาจกเลยแปดอีกเนี่ย
เลขความฝันก็ใช่
ในความฝันก็ไปคำเต้าผู้สาวนะขนาดเครียดอยู่น่ะยังมีเวลาไปจกกับเป็ดอยู่น่ะ
อืม
อ่า มันก็เลยแล้วในความฝันเลขที่ตีมันมีแปดศูนย์ แปดแปด แปดเจ็ด
ครับใช่
นั่นแหละ
อืม แล้วก็ปีหกห้าอย่างที่บอกครับปีหกห้าเลขที่ออก
ปาดปาดปาด
หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ออกแปดศูนย์บน
เอฟซีบอกว่าชอบเนาะค่ะเนาะ
สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าออกแปดศูนย์ล่าง มันออกตัวเดิมสองงวดติดเลย
ค่ะ
นะครับก็เอ้าเผื่อไว้ใครชอบเลขปิงปองเนาะ
ครับผม
ก็เอาไปเล่นยึดแปดเป็นหลักเหมือนเดิมปิงปองยึดแปดศูนย์ แปดสี่ แปดหนึ่งไปเล่น
ครับเลขปิงปองเด้อทุกท่านเด้อ
นะ เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อ
เลขปิงปองนะคะ
แปดสี่ศูนย์
ลอตเตอรี่ นะครับเนาะนี่ยังไม่ใช่เลขที่เราปล่อยเราจับปิงปองดูอยู่นะครับเนาะ
ครับ
เพื่อเป็นการวิเคราะห์แต่เมื่อกี้ว่า
เสียงทายปิงปอง
เออถ้าทูบลาวขึ้นอะไรเราก็แปดก็สองตัวผุนทางผุน
แปดสี่
ครับ
หรือว่าเราจะได้เอาแปดอีดีบ่ ฟันแปดย้อนบ่
แม่นเลยเนาะ
ผมกลัวถ้าผมไปเอาตัวอื่นแล้วแปดมันย้อนหลังผมเนี่ย
เป็นเรื่อง
ผมจะร้องไห้เลยนะ ผมจะเจ็บใจมากเลยนะก็เลย อ่ะ เลยแต่ว่าฟันกับฟัน ไปทั้งนั่นแหละ
ฝันก็ฝันแล้ว
ข้ามเต่าสองเต่านี่เต่ามันเลี้ยงกันก็ไอ้เลขแปดล่ะเห็นไหม
แปดสองบ่
อันนี้จับเล่นๆหรือจับจริงๆอาจารย์
อ่า ในฝันจับจริงเขาแก้ผ่าเหมือนเลย
อืม
นะครับว่าอยากตื่นหมดแล้วเกือบมันไหล ว่ามันไหลไปน้ำเขาแล้วนะครับ
<laughs> ปิงปองนี่จับเล่นหรือจับจริงอาจารย์อ่าจับจริงเด้อพี่น้อง
จับจริงอันนี้จับจริงครับโอ้นึกว่า ฝันค้ำเต่า
ค่ะหาอาจารย์
ห้อย ดีใจแหละเลยว่าป๊อดรับแค่ชั่วโมงเดียวแม่
ค่ะ
นั่งรับกูเครียดปะนี้มึงก็ยังคิดไปทัวร์อยู่เนาะสมองสนอกนี่แหละเขาเอิ้น
โปรดใช้วิจารณญาณใน
ค่ะ
เนี่ยยัง
การรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
แต่ในใจในใจก็
ก็ เลขปิงปองเด้อทุกท่านเด้อ
ตกใจเพราะว่าไปจับเขามันผิดไง
ครับ
อ่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
จับแล้ว
เป็น
เลขทูป
หันหน้ามาจับผู้ใดเนาะ
แนวทางนะคะเป็นเลขปิงปองของอาจารย์ใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่อง
โอ้ยว่ะ ฟันไม่เด้อมือแรงสิไปไหม
เฮ้ยเอาอาจารย์จะเอานี่ไปใส่ในชุดเต็มไหม
ด้วยนะคะ